อาชีพเสริมในยุคนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับใครนะคะที่เรียนอยู่นะคะทำงานอยู่ว่างอยู่นะคะ ก็สามารถนะคะทำงานออนไลน์ได้นะคะ ในยุคนี้ต้องงานออนไลน์อย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวหญิงจะแนะนำแอปแอปหนึ่งให้นะคะ เป็นแอปนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นแอปช้อปปิ้งนะคะ สร้างรายได้นะคะ เป็นแอป Droprich นะคะ กดเข้าไปในระบบค่ะ หน้าตาระบบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีสินค้ามากมายกว่า 70 แบรนด์นะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวเลยค่ะ แต่มันนะคะสร้างกำไรให้เราได้แบบนี้เลยนะคะ และนี่นะคะคือยอดนะคะ เวลากำไรเด้งก็จะเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ1,560นะคะ1,560 2,240นี่คือยอดที่เคยถอนไปแล้วนะคะ 40 บาท อันนี้ 1,000 ก็เคยถอนไปแล้วนะคะ เข้ามา 800 นะคะ แล้วก็ 760 บาทนะคะ 180 20 บาท 2,900 1,000 บาท อันนี้ 3,000 ก็เคยถอนมาแล้วนะคะ ระบบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เวลากำไรเด้งมานะคะ เพียงแค่คุณเข้ามาเรียนรู้ในระบบนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีกำไรจากแอป Droprich บ้างนะคะ จิ้มลิงก์นะคะใต้โปรไฟล์นะคะ ทักหาได้เลยนะคะ